สวัสดีครับ เรากลับมาอีกครั้งหนึ่ง สำหรับ EP ที่ 2 ในหัวข้อเรื่องสปอยเทคนิควัตถุ เกี่ยวกับ ภาพยนตร์เรื่อง Avenger ซึ่งเราก็จะมาทำการ อธิบายจุดเล็กจุดน้อยต่างๆ ซึ่งก็คือ Thor มาจับกลุ่มโลกิ หลังจากโลกิเนี่ยได้เข้าไปสู่ เรื่องราวของธานอส ซึ่งธานอสจะถูก พื้นหลังหรือภาคหลักของ Avenger ตรงนี้ซึ่งจะใช้พื้นหลังทั้งหมด เป็นธานอส แล้วก็มี Avenger มารวมภาพยนตร์จากหลายๆเรื่องในค่ายของ Marvel อีกทีหนึ่ง โดยโลกิเนี่ยได้เหมือนได้หลุดเข้าไปในของ ทาง ธานอสซึ่งเป็นจักรวาลของธานอสโดยเฉพาะ ซึ่งที่จริงก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกันหรอกนะ แต่ว่าเนื่องจาก Avenger จึงต้องมี การมารวมกัน ของทั้งหมด และเราก็จะมาอธิบายจุดเล็กจุดน้อยต่างๆว่า เทคนิควัตถุในเรื่องนี้ใช้หลักการแตกต่างยังไงกับ ของทางภาพยนตร์Thorภาคหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าต้องต่างอยู่แล้ว เช่น ไบฟรอสต์ของเรื่องนี้ก็คือยังเป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่าลูกบาศก์แห่งโอดิน ซึ่งลูกบาศก์นี้ก็มีอยู่จริง ตามตำนานแล้วก็คือเป็นลูกบาศก์ที่ใช้ในการเดินทาง แบบไกลๆได้สามารถที่จะแบบ ถือเอาไว้แล้วไปที่ไหนก็ได้ตามใจนึก ซึ่งก็แน่นอนว่า อุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ย เป็นอุปกรณ์ที่ถ้าเกิดว่าอยู่ในมือของคนที่ใช้เวทมนต์เนี่ยก็อาจจะทำได้เหมือนกับ ใช้เวทมนต์มือเปล่าได้เลย แต่ถ้าอยู่ในมือของนักวิทยาศาสตร์หรือชาววิทยาศาสตร์เนี่ยแห่งมิดการ์ดเนี่ยก็จะกลายเป็น คนละเรื่องกัน สำหรับมุมมองที่ เราได้เห็นกันไป และเนื่องจากว่า เทคนิควัตถุที่ใช้ใน ภาพยนตร์เรื่อง Avenger เนี่ย มีการใช้ของจักรวาลธานอสทำให้ อาจจะดูไม่ค่อยเหมือนกับของทางไบฟรอสต์จาก ภาพยนตร์Thorภาคหนึ่งเอง ซึ่งเป็นชาววิทยาศาสตร์แห่งแอสการ์ด ในจักรวาลอิกราซิน ดังนั้นตรงนี้จึงต้องเปลี่ยนมุมมอง อย่างหนึ่งว่าเป็นการใช้หลักการจาก ภาพยนตร์เรื่องอื่น ซึ่งส่งผลให้เกิด การใช้เทคนิคที่ไม่เหมือนกันเกิดขึ้น และคุณสมบัติ ของคทาที่ได้รับมาซึ่งก็จะมี Milestone ซึ่งเป็นอะไรเป็นเหมือนกับ Spirit หรืออะไรแบบนั้น ซึ่ง จะเป็นการทำให้ แฮกร่างกาย หรือทำให้ คนที่โดน พลังของนี้เข้าไปจะทำให้กลายเป็น ผู้รับใช้ loki เจ้าชายซิฟ loki ไปโดยที่ไม่มี ข้อโต้แย้งใดๆทั้งสิ้น หลังจากที่โลกิ 11 นั้น คนที่เป็นตัวตนที่ 11 ได้เกิดรอยแยกหรือเปลี่ยน ซึ่ง หมายความว่าได้เข้าไปสู่ ในจักรวาลของธานอส แล้วก็กลายเป็นโลกิ 12 ซึ่งก็กลายเป็นว่ามาปรากฏใน Avenger ซึ่งในเรื่องราวตรงนี้นะ จะพูดถึง เกี่ยวกับใน story เก่า ซึ่งเป็นทางประวัติของศาสนา Thor ที่ เยอรมัน ได้เก็บเอาไว้ ซึ่งก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับการ บุกรุกของเจ้าชายซิฟโลกิคนนี้เอาไว้ในทำนองที่ว่า เป็นการ บุกยึด แผ่นดาวต่างๆในระบบ ที่เป็นผูกกันเป็นพันธมิตร กันหรืออาจจะไม่ได้เป็นพันธมิตรกันบางทีแค่ครอบครองแผ่นดาวแต่ว่า ไม่ได้ครอบครองคนก็มี อย่างโยดันฮามก็ไม่ได้ครอบครองคนแต่อาจจะครอบครองดาวจึงอยู่ใน list ทั้ง 9 แต่จริงๆแล้ว แผ่นดาวทั้ง 9 นี้นั้นถูกจัดขึ้นโดยพระผู้เป็นเจ้าแห่งการทำลาย ท่านหนึ่ง ซึ่งเหมือนกับว่าจะไปเอาของ พระผู้เป็นเจ้าแห่งการสร้างสรรค์ สิ่งมีชีวิตใช่ไหมก็จะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับวัตถุวัตถุมีมาก่อน พระผู้เป็นเจ้ามีมาก่อนการสร้างมนุษย์ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของพระผู้เป็นเจ้าที่ไม่เคยสร้างมนุษย์ ซึ่งต้องการที่จะกำจัดมนุษย์ ก็เลยกำจัดมนุษย์ไปแล้วหนึ่งรอบครั้งที่หนึ่งแต่ ในครั้งที่สองนั้นได้ให้โอกาส ก็เลยจัดขึ้นมา 9 แห่ง ก็เลยกลายเป็นที่มาของแผ่นดาวทั้ง 9 ที่มีการ จัดสรรพื้นที่สำหรับการ test human ในการทดสอบด้านประสิทธิภาพ ว่าจะออกมาดีไหมวิถีแบบไหนคือวิถีที่ใช่ คัดเลือกคัดกรองต่างๆ จนใช่และ perfect จริงๆ เท่านั้น ก็ได้นำภาพยนตร์ ที่ มี
And I am burdened with glorious purpose.
Black Widow ซึ่งเป็นสายลับของ รัสเซีย ซึ่งแต่ก่อนเป็นเหมือนกับตัวร้าย แล้วก็ถูก เปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนฝ่ายเปลี่ยนด้าน เพราะว่าถูกเอาแบบเป็นคนดี ตอนแรกเป็นคนดี หรือว่าถูกจับไป ทดลอง แล้วก็จับไปเป็นสายลับของรัสเซียเพื่อขายหรือเพื่อที่จะเป็นการครองโลกของ พวกวายร้ายของ รัสเซียนะ ซึ่งก็ต้อง ดูกันไปว่า เมื่อเปลี่ยนฝ่ายแล้วจะกลายเป็น คนยังไงอะไรแบบนี้ ซึ่งก็เป็นในเรื่องของผู้ที่สั่งการซะมากกว่าที่จะเป็นตัวตนที่ หัก ใจจากฝ่าย รัสเซียแล้วก็มาอยู่ฝ่าย สหรัฐแทนแล้วก็มาทำงานให้กับ สหรัฐ แล้วก็Hawkeyeนะมือธนู อันนี้เราก็ไม่ได้ อะไรมาก แล้วเราก็จะมาดูอีกคนหนึ่งซึ่งก็คือ The Hulk จากภาพยนตร์ เรื่อง The Hulk ซึ่งก็จะมีภาคเก่าๆ ซึ่งก็จะมีเรื่องราว story ต่างๆ แต่เนื่องจากว่าต้องเอามาใส่ในเรื่องนี้ เนื่องจากว่าเป็นเหมือนกับว่าเป็น วิทยาศาสตร์ที่ไปเหมือนผูกกับ ชาวไสยศาสตร์ ไสยศาสตร์อะไรที่เกี่ยวข้องกับ มนต์ดำการแปลงกายทรงพลังหรืออะไรแบบนี้ มันก็จะดูเหมือน พวก อสุรกายทรงพลัง อาจจะเป็นแบบเหมือนของชาวดึกดำบรรพ์หรืออะไรแบบนั้น แต่เนื่องจากว่า พอกลายร่างใช่ไหมกล้ามเนื้อเนี่ยไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันอยู่ๆก็พองขึ้นมาหรืออะไรแบบนี้ ซึ่งก็จะดูเหมือนกับนั่นแหละ เป็นเหมือนไสยศาสตร์รูปแบบหนึ่ง เป็นวิทยาศาสตร์ทำยา แล้วก็กลายเป็นไสยศาสตร์อ้าว แล้วแต่กันไปดร.แบนเนอร์เนี่ยนะ รู้ว่าการที่จะ ควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจจะทำให้ไม่กลายเป็น The Hulk ซึ่งก็จะเป็นผลดีต่อตัวเขาที่จะไม่กลายเป็นอสุรกาย ที่ชั่วร้าย อะไรแบบนั้นซึ่งเกิดจากการทดลองต้องการที่จะทำยา เซรุ่มกระตุ้นกล้ามเนื้อ ซึ่งคล้ายๆกับยาแอมเฟตามีนที่เรียกว่ายาม้าของS.H.I.E.L.D ที่ทำออกมาโดย ไปเกี่ยวโยงกับ Captain America ซึ่งต้องการสร้าง superhuman ที่มีกล้ามเนื้อแบบว่า ใหญ่ๆทีเดียวเร่งการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อได้อย่าง รวดเร็วหรืออะไรแบบนี้ ซึ่งดร.เบนเนอร์ก็ต้องการแบบนั้นแต่ ประสบผลความล้มเหลวและกลายเป็นอสุรกายแทน และการควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจนี่เองที่เป็นหัวใจสำคัญแล้วก็มาอยู่ในอินเดีย ซึ่งการอยู่ในอินเดียเนี่ยต้องการที่จะเรียนรู้สมาธิแบบฮินดี ซึ่งเป็นสมาธิแห่งการทำลาย ซึ่งเป็นการทำลายปัญหาที่ แบนเนอร์ต้องเผชิญ และยึดอาชีพ ที่ ง่ายๆ ซึ่งก็คือการหาซื้อยาราคาถูก หรือการ บำบัดผู้คนในพื้นที่ โดย ใช้ราคาของยาที่ย่อมเยาโดยไม่แพงจนเกินไปนั่นเอง ก็ทำให้อยู่ได้โดยที่ไม่ต้อง เปลี่ยนที่หรือย้ายที่บ่อยจน เหนื่อยกับการปรับเปลี่ยนตัว แล้วก็มาดูอีก คนหนึ่งก็คือ Captain America ซึ่ง Captain America เนี่ยนะเป็นการทดลอง ที่ประสบความสำเร็จ ในการเอาคนที่แบบผอมๆแล้วก็มาฉีดยากระตุ้นกล้ามเนื้อจน กล้ามเนื้อ มากพออะไรแบบนั้น แต่ดูเหมือนว่า ยาตัวเนี้ยนะจะได้รับ แนวคิดมาจาก ยาม้าหรือ แอมเฟตามีนที่เป็น ยา กระตุ้นที่ส่งผลเสีย ต่อผู้กิน เพราะเป็นการกระตุ้นให้กล้ามเนื้อทำงานเกินกว่าขีดจำกัด ที่ควรจะเป็น ซึ่งก็จะคล้ายๆกับยากระตุ้นกล้ามเนื้ออันนี้ ซึ่งเราจะต้องมาดู กันต่อไป เพราะ จาก เดิมแล้วก็คือ Captain America เนี่ยนะ เทสเซอแรกถูกใช้ในการสร้างอาวุธ โดยดร.อานิมโซล่า ซึ่งเอาไปใช้ในปืนใช่ไหม ซึ่งพอยิงออกไปแล้ว ก็จะหายไปเลย ตอนแรกนึกว่าสลายหายไป แต่อาจจะเป็นไปได้ว่า เป็นการ ส่งหรือขนย้าย ซึ่งอันตรงเนี้ย ใน Captain America เนี่ยนะ เรื่องนี้ อาจจะไปเกี่ยวข้องกับ การส่งไปยังจุดใดจุดหนึ่งของอวกาศ โดยปืน ที่ดร.อานิมโซล่าได้ประดิษฐ์ขึ้นมา ซึ่งก็จะไม่มีการพูดถึงอีกแล้วในจุดนี้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าถูกส่งไปไหนหรือ ไปตรงส่วนไหนก็ไม่รู้ก็อาจจะ ดีดกระเด็นตายกันไปในจุดอื่นๆ ซึ่งก็ไม่มีใครสนใจอะไรตรงนั้น ตอนไม่ใส่ชุดเกราะเนี่ยนะจะเป็นโทนี่สตาร์คแต่พอใส่ชุดเกราะก็เป็น Iron Man แล้วก็ เกิดแนวคิดหนึ่งก็คือแหล่งพลังงานสะอาด ซึ่งเป็นเรื่องของ การลดภาวะโลกร้อน ซึ่ง แหล่งพลังงานตัวเนี้ยก็ได้ ทำการสังเคราะห์ อะตอมที่มาจาก เทสเซอแรคแห่งโอดิน แล้วก็เอามาทำเป็นแหล่งพลังงานตรงนี้ โดยเฉพาะเนี่ยรูปตัววี ในชุดเกราะ แล้วก็ เครื่องสร้างพลังงานตรงนี้ที่เอาไปติดเอาไว้ในใต้น้ำเพื่อจะลดอุณหภูมิลงด้วย ซึ่งก็เป็นต้นแบบของเครื่องสร้างพลังงาน ที่ทำจากเทสแลก โดยการใช้การสังเคราะห์อะตอมที่เหมือนกับเทสแลก โดยฮาร์วาร์ด สตาร์คซึ่งชุดเกราะของโทนี่ สตาร์คเนี่ยนะชุดเกราะ Iron Man เนี่ยมีระบบที่เรียกว่า ระบบ Neural Interface ซึ่งเหมือนกับชุดเกราะของ Thor ซึ่งทำหน้าที่ในการอ่านสัญญาณจากสมอง แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นการควบคุมค้อน อีกทีหนึ่ง แล้วก็ยังมีเรดิโอหรือระบบสื่อสารทางไกล ซึ่งสามารถสื่อสารในระยะไกลได้ ซึ่งหมายความว่าชุดเกราะนี้เต็มไปด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับการทำงานด้านสงคราม นะสำหรับเจ้าชาย Thor ก็ มีครบเครื่องสำหรับอุปกรณ์ ทั้งป้องกันทั้งลดแรงเฉื่อยของวัตถุที่พุ่งเข้าหาหรืออะไรต่างๆ ซึ่งก็จะมีในทาง เทคนิค ของวัตถุที่ใช้ใน ตรงนี้ เทสเซอแรคแห่งโอดิน ซึ่งตกอยู่บน ดาวมิดการ์ดโดยเก็บรักษาไว้ แล้วก็โอนสิทธิ์ในการถือครอง โดยคนรุ่นถัดๆมา ซึ่งอาจจะเป็นชาว เยอรมันก็ได้ ซึ่งอาจจะเป็นผู้ที่ถือครองตรงนี้อยู่ ซึ่งก็เก็บรักษาไว้ แต่ขอบอกว่า เรื่องราว ของศาสนา Thor ในเยอรมันเนี่ยอาจจะไปเกี่ยวข้องกับ ไฮดรา ซึ่งแน่นอนว่าไฮดราเนี่ยอาจจะมีอุดมการณ์เกี่ยวกับศาสนา Thor ด้วย ซึ่งตรงนี้คือจุดที่ไม่ได้มีคนมอง ตรงนี้แหละที่ต้องเข้าใจว่าทำไมเยอรมันต้องการ อำนาจ เหนือ S.H.I.E.L.D. ซึ่งก็แน่นอนว่า ฝ่ายไฮดราก็อาจจะทำถูกในมุมมองหนึ่ง แต่ฝ่ายสหรัฐก็คิดว่าตัวเองทำถูกในมุมมองหนึ่ง ซึ่งฝั่งนู้นก็ต้องการเอาของศาสนาตัวเอง มาใช้ในการสร้างอาวุธ แต่ฝั่งนี้ก็ต้องการเอาของฝั่งเยอรมันศาสนา Thor มาใช้ในการสร้างอาวุธเช่นเดียวกัน จะมีประเทศเยอรมัน ประเทศรัสเซีย และประเทศสหรัฐ ที่มีพูดถึง คาถาที่เจ้าชายเซฟโลกิใช้นั้น มี
I said.
มีความสามารถในลักษณะแบบ สามารถที่จะใช้ในการ ยิงแล้วก็แฮกร่างกายเพื่อเอาคนนั้นมาใช้รวมถึง เมื่อยิงเนี่ยนะ ก็จะไม่ถึงขั้นอันตรายอาจจะแค่แบบผลักกระเด็นไป และดูเหมือนว่า ถ้ายิงใส่โล่ ของ Captain America เนี่ย ก็จะสะท้อนกลับ หรือสลายพลังงานแบบศูนย์ ระดับศูนย์เลยก็คือ แรงที่ใส่เข้าไปจะไม่ ส่งผลอะไรแต่อาจจะสะท้อนกลับเต็มกำลังตามจุดที่ยิงเหมือนกับยิงใส่กระจกแสงที่กระทบกับกระจกก็สะท้อนกลับมาหรืออะไรมันคือจะให้ความรู้สึกเหมือนเป็น กระจก ซึ่งก็ ผู้ที่ใช้โล่นี้ก็จะไม่รู้สึกถึงแรงกระแทกที่กระแทกเข้ามา นั่นก็จะ เป็นจุดที่ ยอดเยี่ยมมากสำหรับตรงนี้ และ ความเข้าใจเกี่ยวกับ ไบฟรอสต์หลังจากที่ไบฟรอสต์ถูก ทุบทำลายโดยค้อนของ Thor แล้วโดย Thor ต้องการตัดกระแสพลังงานที่ไปดึงแผ่นดาวโยตันไฮม์ให้ หลุดออกมานั้น หยุดลงทำให้เกิด การหลุดของไบฟรอสต์ ตกลงไป แล้วก็ ทำการซ่อมซึ่งต้องใช้เวลาซ่อมซึ่งไบฟรอสต์ที่จะเอามาใช้ทดแทนนั้นเป็นเครื่องที่ไปยึดมาจาก โยตันไฮม์ในตอนที่ชาว วรรณคยักษ์ซิฟที่เป็นของเผ่ากินคนได้รู้วิธีใช้เครื่อง ไบฟรอสต์ของโยตันไฮม์ซึ่งเครื่องของโยตันไฮม์ก็ถูกชิงมาโดยราชาโอดิน และเอามาเก็บเอาไว้ ที่ แอสการ์ดซึ่งก็ต้องใช้เวลาในการเชื่อมต่อซ่อม และเจ้าชาย Thor ก็ไปใช้ hyperspace หรือไปโทรหาโดยใช้วิทยุ hyperspace ในการโทรไปดาวอื่นที่มียาน เพื่อขอยานอวกาศแล้วก็เอามาใช้ในการเดินทางมายังมิดการ์ดซึ่งในกรณีนี้เราก็จะ รู้สึก บางอย่างว่าการจับกุม loki โดยเจ้าชาย Thor เป็นภารกิจที่สำคัญที่ต้องมาจับเจ้าชายเซฟ loki ไป คุมขังเนื่องจากการ ยึดบัลลังก์หรือการนั่งบัลลังก์เพื่อเป็นคิง loki ซึ่งเป็นการชิงบัลลังก์โดยที่ ราชาโอดิน ไม่ได้อนุญาต หลังจากเจรจาด้วยอาวุธ เป็นที่เรียบร้อยก็ได้ รวมทีมกันเป็นทีม Avenger และปรึกษากันว่าจะ ทำการ โจมตีไฮดราที่ เจ้าชายซิฟ loki นั้น ได้รวบรวมมาอย่างไร เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายไฮรา ที่ไปเอาคนของไฮราก็คือจากประเทศเยอรมันเนี่ย มาใช้
Yeah, gamma readings are definitely consistent with salvage reports from the Tesseract.
เพื่อ สร้าง เครื่องควบคุมเทสเซเรกแห่งโอดิน ในการเปิด หลุมดำขนาดเล็ก ซึ่งเป็น หลุมดำที่
Soon as Loki took
ไม่ใช่เหมือนหลุมดำใจกลางกาแล็กซี่ที่มีขนาดใหญ่เป็น พันปีแสง ซึ่งมีแรงในการ ดึง วัตถุต่างๆให้อยู่ตรงจุดนั้น แต่หลุมดำขนาดเล็กเนี่ย ถ้าเอามาใช้ก็จะใช้เป็นเครื่องขนส่ง ได้นั่นเอง
It seems to run on some form of electricity.
กัปตันอเมริกาเป็นชาวยุคเก่า ซึ่ง แช่แข็งโดยอุบัติเหตุและส่งผลทำให้ข้ามเวลา ซึ่งหมายความว่า เซรุ่มนี้ทำให้ เนื้อเยื่อไม่แข็งไปด้วย ทำให้เหมือนกับเป็นการเขาเรียกว่าเป็น hypersleep เป็นการหลับ ซึ่งจะทำให้เหมือนกับ อายุถูกแช่แข็งเอาไว้ แล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหว แล้วก็มาตื่นขึ้นในโลกอนาคต พอมาเจอกับเทคโนโลยีใหม่ก็ เป็นอะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะสำหรับอันนี้ เมื่อเจ้าชายซิฟโลกิหาทางออกจากคุก นี้มาได้ก็กลายเป็นว่า ได้ใช้โฮโลแกรมที่อยู่ในชุดเกราะอัน สร้าง ภาพสะท้อนของตนเองขึ้นมาแล้วก็ หลอกให้เจ้าชาย Thor เข้าไปในคุกแทน ส่งผลทำให้ติดกับดัก แล้วต้องการที่จะทุบ และหล่นร่วงลงมา แต่แน่นอนนะ เจ้าชาย Thor สามารถที่จะเสียชีวิตได้ ดังนั้นอย่าคิดว่าเครื่องลดแรงเฉื่อยที่ติดตั้งอยู่ที่ชุดเกราะ จะลดได้เสมอไป และดูเหมือนว่า Milestone ไม่สามารถที่จะ ทำอะไรกับเครื่อง สร้างพลังงานที่ใช้อะตอมสังเคราะห์ ให้เหมือนกับเทสเซแรกได้เลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งก็เหมือนกับว่ามีการต้านกันทำให้ เจ้าชายซิฟโลกิไม่สามารถแฮ็ก กายของโทนี่สตาร์กได้ เปิด หลุมดำขนาดเล็กได้แล้ว ก็นำกองทัพชิโทรีซึ่งธานอส ควบคุมอยู่ส่งมาโจมตี มิดการ์ด เพื่อทำการครอบครอง แผ่นดาวตรงนี้ ซึ่งจะทำให้แผ่นดาวอื่นๆนั้น ได้รับผลกระทบใน รายถัดไป จึงทำให้ต้องมีการต่อสู้กันเกิดขึ้น และ ในตอนจบนั้นของเรื่อง ก็คือสามารถปิดหลุมดำขนาดเล็กได้ แล้วก็ เราก็จะได้เห็นในแง่ของเทคนิค ว่าสามารถส่งวัตถุไปมาระหว่าง หลุมดำขนาดเล็กนี้อย่างไร และ เครื่องที่ Thor นำมาด้วยนั้นก็คือมาทางยานอวกาศในตอนแรกแล้วก็พาเครื่องนั้นมาด้วย และเครื่องนี้ก็สามารถ ควบคุมการทำงานหลุมดำขนาดเล็ก ให้สามารถเคลื่อนย้ายจากจุดนี้ไปยังแอสการ์ด แล้วก็ไปติดคุกที่แอสการ์ดแต่จุดนี้คือเป็นรอยแยกของ เรียกว่า Nexus Event ซึ่งเป็นลำดับเหตุการณ์ที่ต่อตัวกันผิดแปลกออกไป จะเกิดการข้ามเวลา ของ เรื่องราวของฝั่งธานอสตรงนี้ใน background ทั้งหมดตรงนี้ มาจากฝั่งของ Avenger ที่กระโดดข้าม ไปอดีต และเพื่อไปเอาเทสเซอแรกแห่งโอดิน มาและ ทำให้ loki หยิบเทสเซอแรกและ กระโดดข้ามไปทำให้ลำดับเหตุการณ์เกิดการเปลี่ยนแปลง เป็น 2 ลำดับเหตุการณ์ที่แตกต่างกัน ก็ขอจบ การสปอยเทคนิค ของวัตถุในเรื่องราวนี้ กับ story ที่มี การแตกแขนงของลำดับเหตุการณ์ที่แตกต่างกัน โดย เราจะยึด จากTVA ที่สามารถ ดูได้ทั้งหมดทั้งปวง ว่าจะเป็นยังไง สำหรับ นี้นะครับ ก็จะให้เป็น Thorหมายเลข 12 loki 12